นี่ก็ชื่อต้นอะไรคะเนี่ย ดูนะคะ เนี่ยใบเขาแจ่มมากเลย นี่ใบเขียว ใบสวยๆนี่ค่ะ ดูใบลาย ดูลายของใบสิคะเนี่ย ต้นนี้ชื่อต้นอะไรนะคะ ต้นอะไรไหมคะ ใครทราบช่วยบอกหน่อยค่ะ อันนี้ครึ่งครึ่งเลยค่ะ ใบนี้สวยค่ะ ลวดลายสวยๆ มีความกระจาย ของต้นนี้ต้นเดียวกันไหมคะ แบบเดียวกันไหม อันนี้คือใบใหญ่ น่าจะกัดสี น่าจะกัดสีจน เอ่อ ใบใหญ่แล้วค่ะ ข้างหลังเหรอคะ ไม่ ดูสิ ข้างหลังก็ไม่มีอะไร ข้างหลังก็เป็นลายแบบนี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากัดสีใช่ไหมคะ ใบใหญ่มาก หนาๆค่ะ ส่วนใบนี้ครึ่งๆ ซื้อจากชาวบ้านมานะคะ ไม่เลยไม่ทราบว่า บอนนี้คือบอนคือต้นอะไรกันแน่ อันนี้ใบนี้ของเขา เขาก็จะเลี้ยงแบบตากแดดตากฝน อยู่กลางแจ้งเลยค่ะ เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือน ดูก้านนะคะ ก้าน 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 ก้านสีดำ ก้านสีดำ สีดำ สีเขียว นี่ค่ะ ก้านก็ออกดำอยู่นะคะ นี่ค่ะ แต่บางก้านก็สีเขียวเนาะ เอ๊ะ มันอย่างเดียวกันไหมคะ อันนี้คือใบใหม่ หลอดใหม่ค่ะ หลอดใหม่ ดูหลอดใหม่สิ นี่ค่ะ หลอดใหม่ก็ประมาณนี้ อันนี้คือหลอดใหม่ค่ะ แต่ว่า เวลาที่ต้นเล็กๆ ใบก็จะเหมือนกันนี่คะเนี่ย ใบจะเป็นแบบนี้ เวลาที่เขายังไม่กัดสี อันนี้ แบบนี้ค่ะ ข้างหลังใบไม่มีอะไร ใบพิ้วๆยาวๆ อันนี้จะเป็นต้นอะไรคะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะ เลี้ยงแบบชาวบ้าน ดูกอสิคะเนี่ย แน่นเอียดเลย เลี้ยงใส่ผัก ฝักมะขาม ดินแน่นๆ ดูรากนะคะ นี่ค่ะเขาวางกับพื้น ดูความรากของเขานี่ค่ะ ตึมค่ะราก ทะลุออกมานอกกระถางแล้วค่ะ เรื่องหัวก็คงไม่เคยผ่าหรอกค่ะ ใครสนใจซื้อก็โทรมาได้นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ฝั่งหนึ่งจะสีหนึ่ง อีกฝั่งยังจะสีหนึ่ง สวยดี ดูก้านแท้ตรงตรงโคนเขาอะนะคะ ตรงจุกเขา โคน ความใบความหนาของใบ ก็หนาอยู่ ปลายใบก็สวยค่ะ สวยมาก ความเด่น ตอนแรกนึกว่าหกหลุม ป้าสุไม่ค่อยรู้จักบอนนะคะ อันนี้ก็ฝั่งหนึ่งจะบาง ฝั่งหนึ่งก็จะหนาแบบนี้ คนละครึ่ง สวยดี และอันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ต้นเดียวกันไหมคะเนี่ย ที่สุดแล้วมันทำไมไม่เหมือนกันล่ะคะ แปลกจัง ใครสนใจติดต่อซื้อมาได้นะคะ ป้าสุมีเยอะเลยค่ะ มีหลายกระถางมาก ลองคุยกัน กอนี้ก็หลายต้นค่ะ เยอะเลย แล้วหัวก็น่าจะอยู่นะคะ เพราะไม่ได้ทำอะไร รากออกก้นกระถางเลยค่ะ